ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้ Journey Seeker จะพาไป Redcliffe Good morning วันนี้ Journey Seeker พามา ที่ไหนนะ Redcliffe ที่ไหนนะ กูลืมได้ไงวะเนี่ย พามา Redcliffe นะจ๊ะ Redcliffe ก็อยู่ใน Queensland อีกแล้ว เราขับรถจากทูวูมบ้ามาที่ Redcliffe ใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ที่ Redcliffe มีอะไร วันนี้วันอาทิตย์ Redcliffe มีตลาดนัดทุกๆวันอาทิตย์นะจ๊ะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสอง แล้วก็ใครอยากจะมา หรือใครแวะมาก็มาได้ทุกวันอาทิตย์ แต่ว่าเช็คในเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะจ๊ะ บางที Public Holiday เขาก็ไม่เปิดนะจ๊ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเปิดแหละวันทุกวันอาทิตย์ ตลาดนี้ก็จะมีหลายอย่างเลย มีอาหาร อาหารเยอะ ของต่างๆ เสื้อผงเสื้อผ้า ตลาดนัด และที่สำคัญตลาดนี้ ใกล้กับทะเล ซึ่งบรรยากาศดี กินข้าวไปในวันอาทิตย์มีทะเลอยู่ข้างๆ แล้วก็มีดนตรีด้วยนะจ๊ะ เขาเล่นดนตรีจ้ะ วันนี้อากาศดีนะ ไม่หนาวมาก เมื่อวานสั่นยิงๆๆมาแล้ว จะพาเดินรอบๆตลาดนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มันจะมีแบบพวกตลาดสด ขายพวกผักสด ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไปดูกันนะจ๊ะ บรรยากาศยามเช้า คาเฟ่ก็เปิดนะจ๊ะ ปกติแล้วอะถ้าไม่มีตลาดนัดอะมันจะมีตามร้านอาหาร คนก็มาพักผ่อนอะไรที่นี่เยอะเหมือนกัน เฮ้ย มีไทยด้วยนะจ๊ะ ไทยรีสอร์ทโดนัท gluten free โดนัท นี่มีอาหารไทยด้วยจ้า ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่ง นี่เขาก็มีขายนะนี่นะสตรอเบอรี่นะจ๊ะ และมีอีกสิ่งหนึ่งเซอร์ไพรส์มากๆนะจ๊ะ มาเที่ยวทะเลที่นี่ ถ้าใครไม่ชอบทะเลที่นี่ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูมันเซอร์ไพรส์มาก ทะเลที่นี่อยู่ใกล้ๆกับ Sunshine Coast ถ้าใครอยากจะเล่นน้ำทะเลนะจ๊ะ ขับขึ้นไปอีกนิดนึงที่ Sunshine Coast จะสวยมาก แล้วก็อีกนิดนึงก็จะเป็นนูซ่านะจ๊ะ นูซ่า เอ้ย we come right way ก็เป็นนูซ่านะจ๊ะ แต่ที่เนี่ยทะเลมัน มันจะมีพวกพวกกรวดก้อนหินเยอะๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเดินไปนะ ที่เนี่ยโอ้โหหมาเยอะมากนะจ๊ะ เหมือนตลาดหมาจ้ะ ไม่ใช่ตลาดคนเดี๋ยวให้ดูวิวนะจ๊ะ สวยๆอืมนี่จ้ะวิวรอบๆ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะจ๊ะ ก็เนี่ย คน retire ค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ คนอายุแบบเกษียณแล้ว แล้วก็ คนที่มาพักร้อนที่นี่ก็เยอะ แบบ Family อ่ะ อืม ไป นี่ก็จะเป็นลาน ที่ฉันต้องกระโดดใช่ไหม เอ้ย เนี่ยอันนี้คือฟรีนะจ๊ะ คือเป็นของสาธารณะ ใครจะมาเล่นบงเล่นบาสเล่นกีฬาได้อะยามเช้า นั่นนั่นเอง ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเล่นน้ำในทะเลนะจ๊ะ มานี่เลยจ้ะ ฟรีเหมือนกัน เป็นของรัฐบาลจัดไว้ให้นะจ๊ะ มาว่ายน้ำเล่นกันได้ตามอัธยาศัย ใช่ นี่นะคะริมทะเล มีบาร์บีคิวด้วย มีบาร์บีคิวด้วย เพียบาร์บีคิวนะจ๊ะ ฟรี แต่ว่าตอนนี้มันเสีย but it's out of order. อ่ะ this one is work for free. สำหรับใครที่เป็นเด็กๆนะจ๊ะ เหมือนเรา นี่เลยจ้ะ ว่ายน้ำไม่เป็น ไปเรากลับขึ้นไปที่ตลาดนะจ๊ะ ไปหาอะไรกินกัน หิวอะ hungry ไปเราไปหาอะไรกินกันอยากได้กาแฟกับน้ำเปล่ามา นี่ Cheese. Can you squeeze the lemon, please? วิธีการกินนะจ๊ะนี่อันนี้เรียกว่าโกเซเม่ไปละเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าก่อน <laughs>
Couldn't say why. It's just the way that it goes, and I couldn't say why.
It's beautiful. มีฮีเตอร์ด้วยนะจ๊ะ การตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เดือนมิถุนา วันที่เท่าไหร่วะ สิบเก้าหรือยี่สิบเนี่ย เออ เอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ควีนสแลนด์นะจ๊ะ ไม่ต้องใส่มาสก์ก็คือไม่มี new case ดำเนินชีวิตอย่าง เกือบจะปกติแต่ก็ไม่ปกติเพราะว่า ยังต้อง keep social distancing แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในเมืองเนี่ย น่าจะ ในผับนะอาจจะยังเต้นไม่ได้ก็คือกินข้าวอะไรอย่างนี้ได้ แต่ค่อนข้างที่จะ ปกติใช้ชีวิตปกติมากๆเลย แต่มาร์กไม่ต้องแล้วนะจ๊ะแต่ว่าคนเนี่ย เริ่มทยอยไปฉีดวัคซีนกันแล้วตอนนี้ แล้วก็เปลี่ยนแอสตราเซเนกาเนี่ยปกติ เขาให้คนที่อายุ มากกว่า ห้าสิบ ฉีดใช่ไหมจ๊ะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเป็น คนที่อายุ มากกว่า หกสิบ นะจ๊ะ ซึ่งหมายความว่าคนที่อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี สามารถฉีดไฟเซอร์ได้ นะจ๊ะ ก็มี ที่คนเลือกก็มีอยู่สองตัวที่นี่นะ มีไฟเซอร์กับ แอสตราเซเนกา โอเค หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะจ๊ะกับวิดีโอนี้ พามาเดินเล่นตลาดนัดกรุบกริบวันอาทิตย์ ที่ Redcliffe เรายังอยู่ที่นี่ที่เดิมนะจ๊ะ Queensland แล้วถ้ายังไง มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะลงไว้ในวิดีโอนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ ไปก่อนนะจ๊ะ บาย